ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ยจำปาดงนะคะ ข้าวแม่เจ้ยงามแท้ๆเนาะวันนี้นะคะ สุกแล้วได้เกี่ยวแล้วนะคะ ได้เกี่ยวแล้วสวยนะคะ ข้าวก็สวย แดดก็พอดีนะคะ พายุก็คงจะหมดแล้วนะคะ รวงข้าวนะคะ ใกล้จะหักหมดแล้ว เพราะว่ามันสุกเกินเนาะ วันนี้ได้มาเกี่ยวข้าวแล้วนะคะ รวงข้าวสวยๆงามๆนะคะ โอ้เม็ดข้าวนะคะ สุกแบบ เต็มนาแล้วนะคะ อันนี้ได้เกี่ยวแล้ว เกี่ยวข้าวแล้วนะคะ ข้าวมีแต่รวงสวยๆ คงจะได้เยอะอยู่ เพราะข้าวมันสวย ใช้รถเกี่ยวนะคะ ใช้รถเกี่ยวข้าวนะคะ ปีนี้ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ โอ้โห เดี๋ยวก็จะเอารถมาปั่นนะคะ ฟาง ก็อยากได้เนาะ ฟางก็อยากได้ เอาไปใส่ กับ สวนยางพารา ตรงที่รถเกี่ยวไม่ถึงนะคะ เราก็จะเอา ไปทิ้งไว้ให้เขาเอาใส่เนาะ นี่นะคะ ที่เราตัดไปมันไม่ถึงเนาะ รวงข้าว เดี๋ยวเราก็จะไปทิ้งใส่ กับรถไถ รถเกี่ยว เดี๋ยวเขาก็จะมาเกี่ยวเอา เราก็จะไปวางไว้ตรงนี้ ไว้เกี่ยวสวยๆ ข้าวงามๆ สุกงามแล้ว โอ้ ตรงไหนที่มันดีมันก็งาม ใช้รถเกี่ยว นี่มันชุ่มชื้นอยู่เพราะว่ามันมีน้ำอยู่ นี่แหละนาหยอดนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะเป็นแบบนี้ ถ้านาดำมันก็จะสวย นี่นะคะ นาหยอด ก็จะเป็นแถวแถวไป เป็นแถวเป็นแนว ปีหน้าก็จะหยอดอีกนะคะ ว่าถือว่าได้เยอะอยู่ ถือว่าได้เยอะอยู่ก็เลยจะหยอดเอาอีก ใช้รถเกี่ยวเหมือนเดิมนะคะ ทำนาหยอดกับนาหวาน แต่ว่านาดำจะได้เยอะนะคะ แต่อันนี้มันลดต้นทุนเนาะ มันลดต้นทุนนะคะ ก็ได้เยอะอยู่เหมือนกัน เพราะว่า ข้าวเราพอกินอยู่แล้วเนาะ เราก็ต้อง ถ้าทำนาดำมันเหนื่อยนะคะ เหนื่อยมากเลย กว่าจะเสร็จ เนี่ยโหเหนื่อยมากเลย ไม่สบาย เราทำนา หยอด ก็ใช้รถไถน้อยเนาะ ก็จ้างคนหยอดเหมือนเดิมนะคะ จ้างคนหยอดเหมือนเดิม แต่ก็ มันไม่ได้เหนื่อยเนาะ มันไม่ได้ยุ่งยากเท่าไหร่ เพราะว่า หญ้ามันก็ ไม่ได้ค่อยถอนเท่ากับนาดำนะคะ นาดำนี่เราถอนหญ้าแบบโอ้โหเนาะ นี่นะคะ ใกล้แล้วนะคะ ไม่ถึง2คลิปเลยจะเสร็จแล้วนะคะ ใช้รถเกี่ยวนี่มันสบายเนาะ แล้วก็ไม่ได้ยุ่งยากนะคะ มานั่งดูเฉยๆ แล้วก็ไปแค่เราตอนที่เราตากนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ แดดออก มันก็คงจะสบาย ถ้าฝนนะคะ มันก็ยุ่งยากอีกแล้วเนาะ ต้องหาผ้าเต็นท์ผ้าอะไรมาลอง นี่นะคะ มันแดดออกแล้วนะคะ ฝนไม่ตกแล้ว รอแต่ตากแล้วก็เก็บใส่กระสอบก็เสร็จแล้วนะคะ วิธีการเนาะ ไม่ค่อยยุ่งยากเท่าไหร่ ถ้าเราจ้างคนเกี่ยวนะคะ แล้วก็ตากแดด3แดดแล้วก็มามัดอีก ต้องใช้คนมัดอีกนะคะ มันปวดเอวแล้วเนาะ มันไม่ไหวแล้วนะคะ ตอนนี้ทำ นี่แหละใช้รถแล้วมันสบายนะคะ เราเอาแค่เมล็ดข้าวนะคะ ไปตากแดดเฉยๆเนาะ ตากแดดแล้วก็นะคะเกลี่ยไปเกลี่ยมา ก็ประมาณหลายวันอยู่นะคะ ถ้าเราตากแดดนี่ก็ถ้ามันไม่แดดเนาะ แต่อันนี้นะคะ แดดเปรี้ยงเปรี้ยงเลย โอ้ สบายแล้ว นี่ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ อีกไม่กี่รอบนะคะ ก็ไปทุ่งโน้นน้อยเดียวก็เสร็จนะคะ สะดวกสบายแท้เนาะทุก สมัยนี้นะคะ เทคโนโลยีเนาะมันก้าวล้ำนำสมัย ผู้คนก็ไม่ต้องเหนื่อย ต้องใช้ ก็ต้องแบ่งกันบ้างเนาะ แบ่งกันใช้แบ่งกันจ่ายนะคะ บางคนก็ซื้อรถไถ บางคนก็ซื้อรถเกี่ยว นี่แหละมันก็เลยสบาย ใกล้จะเสร็จแล้ว มาอีกประมาณ2รอบก็เสร็จแล้วนะคะทุ่งนี้ เดี๋ยวก็จะไปทุ่งโน้นอีกน้อยเดียว ก็เป็นอันเสร็จเนาะนาข้าวปีนี้ ก็ยังเหลืออีกนะคะยังเหลืออีก5ไร่นะคะตรงต้นมะขามนู่นเนาะ อันนี้นาต้นกระบุกนะคะนาติดบ้านนะคะ เพราะว่ามันใกล้แล้วใกล้จะเสร็จแล้ว ปีหน้าก็เหมือนเดิมนะคะเราจะใช้ รถไถ เดินตามหยอดอีกเหมือนเดิมนะคะเพราะว่ามันได้เยอะ มันไม่ได้ใช้ คนเนาะมันไม่ได้ใช้คนทำ ถ้าดำนี่ไปจ้างคนงานก็เหนื่อยอีก แล้วก็ จ้างก็ยากค่าจ้างก็สูงนะคะ ค่าจ้างก็สูง ใกล้แล้วใกล้จะเสร็จแล้วนี่ โอ้ แป๊บเดียว พริบตาเดียวเรียบร้อยแล้วนะคะ พริบตาเดียวก็จะเรียบร้อยแล้ว ถอยไปถอยมาไม่นานนี้ก็จะเสร็จแล้วนะคะ เร็วมากเลยนะคะมาไม่ถึง30 นาที เสร็จไปแล้ว ยังไม่ถึง30 นาทีเลย ถ้าใช้คนก็ต้องไปหาทำกับข้าวนะคะเนาะกับข้าวกับปลาก็ต้องไปหาแล้วก็มี เครื่องดื่มมีน้ำมีโอ้ อาหารว่างของหวานเบรกด้วยโอ้เนาะยุ่งยากนะคะอันนี้เขาเอามาเองนะคะเขาเอามาเองนะคะกับข้าวกับปลาเราก็ไม่ได้เลี้ยง เสร็จแล้วนะคะเรียบร้อยนะคะ ไร่นี้นะคะ ไร่นี้ก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปรอดู อันนี้รถคันที่สองนะคะ คันที่สองไปแล้ว ก็ไปแล้วคันหนึ่งนี่คันที่สอง เดี๋ยวเราก็จะไปเท อันนี้คันเดียวนะคะอุ้มแรกนะคะอุ้มแรกก็ได้กองใหญ่มากเลยนะคะ เหลืออีก2อุ้ม3อุ้มเนาะ นี่แหละเขาเรียกว่ารถอุ้มเนาะ ยังเหลืออยู่นะคะ รถที่สองก็จะมาเทนะคะเขาเกี่ยวเสร็จแล้วก็จะมาเทนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ นี่นาทุ่งนี้นะคะเราเกี่ยวกันแล้วนะคะ ค่ะนาติดกับบ้านนะคะเกี่ยวแล้วนะคะวันนี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ ฝาก FC นะคะ ชมคลิปให้ด้วยเด้อค่ะ วันนี้แม่บุญถินเกี่ยวข้าวแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ